ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์ปริญญา พร้อมด้วยผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ พนักงานเทศบาลตำบลป่าป้อง ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ สถานที่แห่งนี้ ล้วนสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระปิยมหาราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพมหานคร รศหนึ่งร้อยสิบหก ขึ้น อันเป็นต้นแบบของการดำเนินการสุขาภิบาล ครั้นเมื่อรศหนึ่งร้อยยี่สิบสาม พระองค์ได้เสด็จประพาสต้นผ่านมาณตำบลท่าฉลอมครั้งหนึ่ง และตำบลมหาชัยครั้งหนึ่ง ทรงเล็งเห็นถึงความพร้อมเพรียงของตำบลท่าฉลอม ในการจัดตั้งรูปแบบการปกครองสุขาภิบาลท้องที่ ซึ่งต้องเป็นเมืองที่มีพื้นที่เหมาะสม เป็นย่านตลาดและประชาชนมีความจงรักภักดี ให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในการพัฒนาท้องถิ่นของตน ตามที่พระสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กราบทูล สมเด็จพระปิยมหาราช ได้ทรงอนุญาตให้จัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมขึ้น เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศ และนับเป็นการเริ่มต้นการปกครองท้องถิ่นไทย โดยประชาชนมีส่วนร่วมเป็นครั้งแรก จนมีความก้าวหน้าเรื่อยมา